สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับ Your Friend is a Doctor ทาง Dr.V Channel นะครับผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยเพื่อนของท่านนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 นะครับ วันนี้เนี่ยที่จะมาอัดคลิปนี้ก็เพราะว่ามีคนหลายคนเหลือเกินนะครับถามว่าเวลาที่เราฉีดวัคซีนนะสมมติว่าเข็มที่ 1 กับเข็มที่2เนี่ยต่างชนิดกันสามารถจะทำได้หรือเปล่านะครับพอดีผมนั่งอ่านข้อมูลไปอ่านมานะครับก็ไปเจอข้อมูลของท่านอาจารย์ยงผู้วรวรรณนะครับเพิ่งโพสต์ Facebook ไป ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะครับผมเห็นว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะครับ สำหรับการฉีดโควิดนะวัคซีนในเข็มที่ 1 กับเข็มที่ 2 ต่างกันเนี่ยมีผู้ปฏิบัติมีผู้สอบถามเยอะนะครับแต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยนะครับยังแนะนำว่าควรจะยังใช้เป็นชนิดเดียวกันไปก่อนนะครับนะ โดยตามหลักทฤษฎีบอกว่าที่มีการใช้วัคซีนในเด็กเนี่ยนะครับมีการฉีดสลับกันได้นะวัคซีนชนิดอื่นๆที่มีการศึกษามาเช่นเวลามีท้องเสียที่เกิดจากเชื้อโรตานะครับวัคซีนตับอักเสบ A ตับอักเสบ B คอตีบไอกรนบาดทะยักนะครับโดยหลักการเนี่ยนะก็ต่างชนิดกันนะเพราะว่าวัคซีนเนี่ยบางทีก็เป็นคนละยี่ห้อกันด้วยซ้ำไปนะครับนะแต่ว่าเนื่องจากว่าใน โควิด -19 เนี่ยนะเป็นเรื่องใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบจริงๆเนี่ยยังไม่มีนะแต่เริ่มมีการศึกษาเบื้องต้นแล้วนะครับว่าพอใช้ได้นะครับ ก็ในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ 2 ยี่ห้อใช่ไหมก็คือซิโนแวคนะบางคนก็ฉีดซิโนแวคไปก่อนแล้วก็มาฉีดเข็มที่ 2 ด้วยแอสตราเซเนกานะครับบางคนก็ฉีดแอสตราเซเนกาไปก่อนแล้วก็มาใช้เข็ม 2 ด้วยซิโนแวคหลายคนก็ถามว่าแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับการศึกษาอันนี้นะครับอาจารย์บอกว่าจะมีประโยชน์อย่างมากเลยนะในกรณีที่มีการแพ้วัคซีนถูกไหมมีการแพ้วัคซีนนะสมมุติว่าท่านเพื่อนไปฉีดตัวซิโนแวคแล้วมีอาการแพ้ขึ้นมานะครับนะเข็มที่ 2 แน่นอนเราก็จะไม่ฉีดซิโนแวคแล้วเราก็จะไปข้ามไปฉีดแอสตราเซเนกานะหรือคนที่ไปฉีดแอสตราเซเนกาแล้วเกิดอาการแพ้ขึ้นมานะครับก็จะไปฉีดซิโนแวคเข็มที่ 2 เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้ก็มีประโยชน์มากประโยชน์อีกอันหนึ่งของการที่ฉีดวัคซีนสลับยี่ห้อกันก็คือว่าสมมุติว่าเราฉีดเนี่ยเราไม่ต้องเก็บเผื่อนะเข็มที่2ไว้ให้คนอื่นเลยนะเราฉีดกวาดไปให้ทั่วนะแล้วพอถึงเข็มที่2เวลาที่เข็มที่2จำเป็นต้องฉีดแล้วครบเวลาแล้วนะเหลือวัคซีนอะไรก็เอามาใช้เลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือประโยชน์การที่จะฉีดวัคซีนต่างชนิดกันนะครับ ทีนี้ในข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยจำนวนผู้ป่วยที่จำนวนคนที่เอามาทดลองเนี่ยไม่ใช่ผู้ป่วยจำนวนคนที่มาฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่มากเท่าไหร่นะแต่ผมเอาตัวเลขนี้มาให้เพื่อนๆดูตามกราฟตารางนี้นะครับนะ ในช่องแรกนะครับก็คือคนที่ฉีดซีโนแวคนะครับฉีดซีโนแวคครบ 2 เข็มนะมีอยู่ทั้งหมด 89 คนนะ N ที่วงเล็บ 89 นะครับก็ไปตรวจภูมิคุ้มกันปรากฏว่าในเลือดเนี่ยมีภูมิคุ้มกันอยู่ 92.36 unit per ml นะครับ ทีนี้อันที่2นะครับแอสตราเซเนกาหลังฉีดเข็มที่ 1 ไป 1 เดือนนะครับก็ปรากฏว่า 1 เดือนหลังฉีดแอสตราเซเนกาเพียงเข็มเดียวภูมิขึ้นไป 51.04 unit per ml นะครับ นี่ทีนี้ช่องที่ 3 บ้างนะต้องบอกว่า N อย่างน้อยนะครับ N เนี่ยมีแค่ 4 คนเท่านั้นเองนะครับคือฉีดซิโนแวคเข็มแรกไปแล้วนะครับแล้วเข็มที่ 2 ไม่ได้ฉีดตัวซิโนแวคนะไปฉีดตัวแอสตราเซเนกาไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามในผลงานวิจัยยังไม่ได้เปิดเผยเป็นฉบับเต็มออกมานะครับแต่ปรากฏว่าการฉีดซิโนแวคเข็มที่ 1 และไปฉีดแอสตราเซเนกาเข็มที่2เนี่ยไปตรวจวัดภูมิในเลือดนะครับ615 unit per ml นะครับสูงกว่า แอสตราเซเนกาเข็มเดียวสูงกว่าซิโนแวค2เข็มซะด้วยซ้ำไปนะแต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าจำนวนผู้ที่มาการทดลองนี้ยังน้อยอยู่นะครับ4ท่านเท่านั้นนะครับ ทีนี้ อีกอันหนึ่งล่ะถ้าสมมติว่าจะฉีดแอสตราเซเนกาไปก่อนเข็มแรกแล้วก็ฉีดซิโนแวคเป็นเข็มที่2นะครับนะมีแค่คนเดียวนะครับมีแค่คนเดียว N เท่ากับ1นะครับภูมิคุ้มกันปรากฏว่าสูงขึ้นไปถึง 221.1 unit per ml นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็น unit เป็นภูมิที่สูงมากนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นการบอกได้เลยนะครับว่าไม่ว่าเราจะฉีดเข็ม 1 ด้วยซีโนแวคหรือเข็ม 1 ด้วยแอสตราและตามเข็ม 2 ในวัคซีนที่ต่างชนิดกันนะครับภูมิคุ้มกันเท่าที่ดูเนี่ยนะจำนวน 5 รายเนี่ยภูมิคุ้มกันสูง ทั้งคู่แล้วก็จริงๆแล้วสูงกว่าการฉีดชนิดเดียวซะด้วยซ้ำไปนะครับนะ ช่องสุดท้ายอันนี้ก็คือจำนวนคนติดเชื้อแล้วก็หายนะครับหลังจาก หายโรคแล้ว 4-8 สัปดาห์นะก็มีแอนติบอดีอยู่ในเลือด 60.86 unit per ml นะครับเพราะฉะนั้นความหวังว่ากับคำถามที่ว่าเราจะฉีดวัคซีนต่างชนิดกันได้หรือเปล่านะครับคำตอบเนี่ยผลการวิจัยอันนี้นะครับโดยเบื้องต้น คิดว่าทำได้นะแต่ยังไม่ได้นำมาใช้จริงในทางปฏิบัติยกเว้นว่าคนที่แพ้วัคซีนเข็มที่ 1 และจะฉีดเข็มที่ 2 ก็ฉีดต่างชนิดได้หรือในอนาคตถ้ามีช่วงที่วัคซีนเนี่ยขาดนะเราก็อาจจะใช้วัคซีนชนิดอื่นฉีดเข้าไปก็ได้นะครับ เพื่อนๆครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับท่านนะครับ อย่าลืมครับผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ